สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องผี ทฤษฎีหลอน พื้นที่ที่จะพาคุณไปสำรวจตำนานเมือง ที่อาจจะกำลังวิ่งผ่านหน้าต่างบ้านของคุณ ในทุกๆคืนสำหรับคนกรุงเทพและปริมณฑลรถไฟฟ้าคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต เราใช้มันเดินทางไปทำงาน กลับบ้าน พบปะผู้คน เราคุ้นเคยกับเสียงประกาศ แสงไฟ และความแออัดของมันเป็นอย่างดี มันคือสัญลักษณ์ของความปลอดภัยและความแน่นอนในชีวิตที่วุ่นวาย แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ในทุกๆคืน หลังจากที่ผู้โดยสารคนสุดท้ายได้ก้าวเท้าออกจากขบวนไปแล้ว รถไฟฟ้าเที่ยวสุดท้าย ได้เดินทางไปถึงปลายทางของมันจริง ๆ หรือไม่ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในคืนนี้ คือเรื่องของกิฟต์พนักงานออฟฟิศสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ได้ทำให้เธอเผลอหลับ และตื่นขึ้นมาบนรถไฟฟ้าขบวนเดิม แต่กลับวิ่งอยู่บนเส้นทาง ที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ของโลกคนเป็นอีกต่อไป นี่คือทฤษฎีบทใหม่ของความสยองขวัญ ที่ว่าด้วยรถไฟสายวิญญาณ ที่ยังคงออกวิ่งรับส่งผู้โดยสารที่ตกค้าง อยู่ในทุกๆคืน